ดูมา
อยๆก่อนนะมันจะค่อยๆขึ้นนะผม
ตั้งนานแล้วครับ อยากเล่น
ตอนแรกๆพี่เล่นใหม่พี่ก็งงนะทำไมมันมีแค่5แค่6เองวะ เดี๋ยวเราเก็บเบอร์รี่ดำก่อนนะผม
อยากเล่นจังเลย
คือตอนเนี้ย narcotic มันอยู่บนบ้านพี่ขี้เกียจไปเอานะผมแต่ว่าระดับตัวที่แบบตัวเล็กๆแบบเนี้ย แนะ trick นิดนึงนะผมก็คือไอเบอร์รี่ดำเนี่ยสามารถช่วยในค่าสลบได้นะเผื่อคนไม่รู้นะผม ก็มันจะช่วยได้แต่ช่วยได้นิดนึงแหละเอาจริงๆมันก็นิดนึงแต่ว่ามันก็ดีนะผม ยังพอช่วยแบบขัดไปได้ก่อนสำหรับไดโนเสาร์พวกเล็กๆเนี่ยไม่ต้องถึงขั้นให้ narcotic กินก็ได้นะมันเปลืองนะผม ไอ้คอมปี้ยังไงวะ โอ้โหมันดื้อแท้มันดื้อแท้เล่ามันดื้อแท้เล่าเอาตลบยิงดิยิงดิ ไม่จับอยู่แล้วครับผมสลบเดี๋ยวแป๊บเดียวมันฟื้นนะไอ้พวกคอมปี้ อะไรของมันวะ ก็มาดิครับผม ไม่มีตัวอะไรแล้วนะระหว่างนี้ก็เนี่ยตรงเนี้ยคือมันก็ต้องระวังนิดนึงนะถ้าเกิดว่าเราจะใช้สูตรไปนอนเนี่ย
อยากเล่นไปตัด
พี่ว่ามันมีสิทธิ์
คลิป ทุกคนผมโหลดมาแล้วครับแต่มันก็ไม่ได้ดู นี่สิ่งที่มันทำกับกูไว้ ดูครับพี่น้อง แม่สาวน้อยเข้าไม่ได้ ผมเล่นมาไม่กี่ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ผมเพิ่งโหลดมาแล้วก็เพิ่งเล่นไม่กี่ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ เวลา เนี่ยครับพี่น้อง เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้า ผมจะมาเล่นให้ทุกคนดูนะครับ บ๊ายบาย